ครับสวัสดีนะครับเป็นแฟนหมัดมวยนะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสมาออกทัศนวิจารณ์มวยล่วงหน้านะครับ วิจารณ์มวยเด็ด7สีนะครับโดยชาลาเทวี นะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก่อนจะออกทัศนวิจารณ์มวยก็ต้องเรียนนะครับเรียนฝากอีกสักนิดนึง นะครับเพราะเราทำหูนะครับทำหูทำมวยตู้มวยทีวีก็ในทีมงานของชาลาเทวีนะครับ อยากวัดอยากสู้ง่ายๆเลยนะครับอยากรู้ตัวเข้า นะครับทำนิดทำหน่อยราคาเดินเร็วคั่วหลายช่องท่านก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดโดนเละเทะเลยก็บ้านใครบ้านมันแล้วกัน นะครับเพราะเราเล่นตามหน้าเสือกระแสตัวเข้า นะครับใครเล่นอะไรในเวทีมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นราชดำเนินลุมพินีมวยตู้มวยทีวีท่านต้องรู้นะครับ เอาตรงนี้ไปประกอบกับการต่อสู้ นะครับเพราะฉะนั้นฝากมวยหูในทีมงานของชาลาเทวีก็ไปที่086นะครับ016 0098นะครับติดตามกันนะครับติดตามนะครับแล้วก็ฝากของน้องนุชคนสุดท้องนะครับ ก็ถือว่าทำงานนี่ก็ถือว่าไม่เป็นสองรองใครเขาเรียกว่ามวยหูรู้อนาคต มวยหูรู้อนาคตก็เป็นดวงแก้วหิรันรัตน์นะครับดวงแก้วยอดมวยเอกดวงแก้วสอบ้านใหม่ ดวงแก้วเลือดสุโขทัย นะครับทำหูก็ไม่น่าจะต่ำจาก15 ปีนะครับ การละมองลายมวยนี่ไม่เป็นสองรองใครแน่เพราะฉะนั้นลองไปใช้กันดู นะครับปรึกษาก็086ขออภัยนะครับ080นะครับ282 2236 ตู่จัดเต็มนะครับใจถึงใจนะครับตู่สิทธิสารวัตรเลียบนะครับ099 045 1011นะครับ แล้วก็ฝากนิดนึง ฝากเรียนนะครับฝากเรียนบอกกับเป็นแฟนหมัดมวยนะครับสูตรการสู้ เล่นแบบไหนให้ได้ตังค์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่โลภไม่ประมาท แล้วกรณีศึกษาถ้ากรณีโดนเละเทะเลยอย่างนี้ถือว่าช่วยไม่ได้ แต่ถ้าเกิดกรณีศึกษาอีกกรณีหนึ่งถ้าทำนิดทำหน่อยราคาวิ่งไปน้ำท่อประปาแตกไม่เชื่อท่านก็ไปดูกันเอาเองนะครับ สูตรการตู้เวทีราชดำเนินหรือลุมพินีนี่เหมือนกันมวยตู้มวยทีวีก็น่าจะประเภทเดียวกัน สังเกตตัวเข้าครับมวยในยุคปัจจุบันมันเป็นธุรกิจการพนัน สังเกตหน้าเสือการเล่น อันนี้สำคัญจริงๆนะครับ แล้วก็สังเกตว่าช่องไหนใครเก่ง ตามใครดี อยากเกิดก็ต้องกลางอากาศแต่ย้อนกลับไปหาตัวเล่น นะครับเราดูหน้าเสือเขาเล่นกลับมาเป็นรองเราก็เล่นกลางอากาศกลางอากาศนี่ดีที่สุดนะครับจะเล่นก็ได้จะแต่งก็ได้จะบังก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมย้ำเตือนเรียนบอกกับเป็นแฟนหมัดมวยกลางอากาศดีที่สุด นะครับแล้วก็ระวังนิดนึงมวยในยุคปัจจุบันมามวยล้มต้มคนดูก็เยอะ ดึงก็แยะ3สู้4ปล่อย5ต่อยจริงไล่ไม่ทัน นะครับแล้วก็สังเกตกรรมการผู้ทรงเกียรติมีชงมีช่วยหรือเปล่า นี่นะครับหลักใหญ่ใจความในการที่ท่านไปต่อสู้มวยตู้มวยทีวี ดีที่สุดนะครับต้องมีคาหูนะครับ เรียนย้ำเตือนบอกกับเป็นแฟนหมัดมวยต้องมีคาหูท่านจะได้รู้ราคาเคลื่อนไหวบนล็อกแล้วท่านจะได้ทันเหตุการณ์ บางทีเราออกทัศนวิจารณ์มวยออกไปแดงอย่างเงี้ย ในกรณีศึกษาว่าในเวทีเขาไม่เล่นน้ำเงินกันเราก็ต้องโดดข้ามให้ทัน ไม่ใช่ไปตั้งมั่นอยู่อะไรมวยสมัยนี้มันรักชอบไม่ได้ นะครับเล่นมวยสมัยนี้ต้องแต่งต้องบางต้องรู้จริง นะครับเขาไม่มาแล้วก็ไม่ไปแล้วก็โดยเฉพาะว่าคำว่ามวยพิเศษ มวยพิเศษในที่นี้ก็คือลักษณะยังไงล่ะสังเกตตัวเล่น เวลาขาหลักขาใหญ่ในหนึ่งขาหลักใหญ่ขาในหนึ่งขาหลักใหญ่ในสอง ขาหลักใหญ่ในสามเขาเล่นอะไรอย่าดื้อตามเลย เพ <coughs> ราะเดี๋ยวราคามันเดินเร็ว นะครับแล้วก็มวยหลายราคาไหลยกมียกที่สี่ไหลต่อต่อไปไหลลองลองไปไม่ต้องไปกลัวมวยสมัยนี้ท่านดูด้วยตาไม่ได้รักชอบไม่ได้รักชอบมวยตายหากันหมด นะครับย้ำเตือนเรียนบอกกับแฟนๆหมัดมวย นะครับธุรกิจการพนันชัดเจนของจริงอ่ะไปเลยนะครับ คู่ที่หนึ่งในรายการผมน่าจะผ่านนะ เพราะว่าในโปรแกรมมันมีไอ้มเหสวนมันต่อยกับไอ้ยางดำ แต่ที่ผมรู้มาเนี่ยยางดำมันต่อยกับไอ้แฟนฉันประกรณ์พรสุรินทร์ไอ้ยางดำที่อยู่ในทีมงานของผู้กำกับ พื้นเพเป็นมวยขวาเป็นเด็กจังหวัดตาก นะครับส่วนแฟนฉันนี่ก็สุรินทร์ นะครับมเหสวนศักดิ์นิรันดร์รัตน์หรือสิทธิ์หนุ่มน้อยไม่ทราบว่าจะเอาตัวไหนมาต่อย แต่ถ้าเกิดนั้นในยุคปัจจุบันตอนนี้ถ้าเกิดมาต่อยเนี่ยสมมติกรณีไอ้ยางดำต่อยกับไอ้แฟนฉันเนี่ย นะครับผมยังชอบไปที่ไอ้แฟนฉันนะ ถ้าเกิดกรณียางดำต่อยกับมเหสวนถ้ามเหสวนมีความพร้อมต้องดูตอนเช้านิดนึงก็ยังชอบมเหสวน เพราะไอ้ยางดำช่วงหลังๆมาหนล่าสุดนี้ต่อยว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นข้อมูลเบื้องต้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเอาไปคู่ที่2เลยครับเพชรดำศิษย์ครูไทย นะครับวันนี้ต่อยพิกัดเท่าไหร่ต่อยพิกัด112อันนี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือเหมือนกัน พื้นเพเป็นมวยขวานะครับเป็นเด็กแม่ฮ่องสอนนะครับ เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดไอ้นี่แรงทุกลูกเลย นะครับ มีนอกมีใน และโดยเฉพาะคำว่าหมัดขวานี่สะกดวิญญาณเตะขาเขาเรียกว่าเจาะยางขว้างกระจกแรงและแรงจริงด้วย นะครับแต่หนล่าสุดนี่หมดฟอร์มเลยแล้วก็ก่อนหน้านั้นนี่3ไฟต์ต่อยมา7ยก อันแรกตัวแรกก็ชนะยก2ตัว2ก็ยก3ตัว3ก็ยกที่3แล้วก็ไฟล่าสุดมาพลิกแพ้ให้กับไก่ชนศรีพนมยิม นะครับที่อตก.วันนั้นน้ำหนักไปขาดวันนั้นไป 111.6 ขาดไป 0.4 วันนั้นไปขาดที่ต่อยไก่เจ้าไก่ชนและเจ้าไก่ชนมันไป 113.9 ลดไป 0.9 นะครับ ผมว่าเนื่องด้วยน้องเขาอาจจะไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะวันนั้นนะแล้วก็แพ้น็อกไป วันนี้มาเจอกับปราบปรามเล็กทีเด็ดล่อเงินนะครับขวาอุบล นะครับไอ้นี่เป็นมวยเข่าทะลุดุดันสู้5ยกมั่นคง ไอ้นี่พระเอกตัวจริงเสียงจริงเลยภูธรมานครบาลนี่ต่อยมาอีลุยฉุยแฉกยกมาเยอะ กระดูกดี นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเล่นเป็น2จังหวะต้นๆกดนับน็อกได้หรือเปล่าจะเพชรดำ ไปปราบปรามเล็กโดนหนักๆก็ต้องไถจะไปไม่เปลี่ยนเหมือนกันแต่ถ้าเกิดกรณีว่าไอ้เพชรดำทำอะไรไม่ได้ปั๊บนี่นะครับอัน3อัน4อัน5ปราบปรามเล็กมีโอกาสตีไส้แตกได้ นะครับเพราะฉะนั้นเล่นเป็น2จังหวะ หรือจะให้ดีที่สุดก็ไปดูตอนเช้าเดี๋ยวผมจะออกมาไลฟ์สดอีกทีหนึ่ง ถ้าตอนเช้าเพชรดำมาดี ไอ้ปราบปรามเล็กน้ำหนักมาไม่ค่อยเท่าไหร่อย่างนี้ต้องใส่เพชรดำแล้วมีโอกาสสกอร์ต่ำกินเต็ม แต่ถ้าเกิดไอ้เพชรดำมาลักษณะคล้ายๆวันที่ต่อยอตกมา 111.6 อย่างนี้ไปไม่ได้ละ ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนเช้าให้ดีที่สุดแต่ถ้าเกิดถามว่าในปัจจุบันนี้เขาเรียกว่ามุมมองดีกว่านะครับมุมมองนะครับทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับยังชอบไปที่ไอ้เจ้าเพชรดำนะครับเพราะไอ้ผมประเภทชอบไปเร็วมาเร็วเหมือนกันนะครับเพชรดำนะครับมีโอกาสสกอร์ต่ำกินเต็ม หงพลันชัยคู่ที่3นะครับ หงพลันชัยวันนี้มาเจอกับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามวันนี้ต่อยพิกัด125 ปอนด์ หงพลันชัยพื้นเพก็เป็นมวยขวานะครับเป็นเด็กนครศรีธรรมราชมีโอเล่มีนูโว นะครับมีด้วงศักดิ์เคโชตโกเดพลันชัยนำทีม ชูทางด่วนร่วมด้วยช่วยกันทีมงานใหญ่ใจเกินร้อยทั้งนั้น นะครับส่วนเพชรนิรันดร์ดาบดันสารคามนี่ก็อยู่ในทีมงานของผู้กองรันนะครับผู้กองรันสารคาม แล้วก็อยู่ในทีมงานของไอ้เจ้าหนุ่มบางกะดี นะครับเป็นมวยเปิดเกมนะครับพื้นเพเป็นมวยขวาเป็นเด็กมหาสารคามเปิดเกมเตะขาปั้มรัดยัดตีเข้าไปส่วนหงเนี่ยมีป้ายหน้ามีขวางแทงมีรอบวกรอสวนมีนอกมีในเหมือนกัน กระดูกกระเดี่ยวการผ่านมืออยู่ที่ไอ้เจ้าเพชรนิรันดร์ มาตอนนี้ช่วงหลังไอ้หงนี่ 3-4 หนหลังนี่ต่อยดีแล้วเกินแล้วก็ไม่แพ้เลยสดจากใกล้ นะครับและไอ้นี่มันเป็นความหวังของโกเด้พลันชัย นะครับก็พยายามฟูมฟัก นะครับพยายามทำให้มันดีๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมดูว่าเด็กหนุ่มรุ่นใหม่เลยเจ้านี่มีอนาคตจริงแล้วมาเป็นขั้นเป็นตอน นะครับมา1มา2มา3มา4มา5มา6ไม่ใช่ไป1แล้วก็ไป5ไม่ใช่ มาเป็นขั้นเป็นกอนแล้วสตาฟทีมงานนี่เขาเก่ง นะครับส่วนเพชรนิรันดร์ก็ใช้ได้นะครับแต่เป็นมวยค่อนข้างจะไม่ฉลาดนิดนึง นะครับแล้วก็ช่วงหลังๆมานี่รู้สึกว่าจะโดนเจ็บๆเยอะเวลาโดนก็มียุบมีย่นเพราะฉะนั้นวันนี้ไปที่หงนะครับกำลังสดกำลังห้าวนะครับวันนี้น่าจะดีกว่าดาวค้างฟ้าอย่างเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคาม เพชรดำสอสง่ากันช่างนะครับคู่ที่4นะครับหรือเพชรเกียรติเพชรตัวเดียวกันเป็นพี่ชายของไอ้เจ้าวายุน้อย นะครับวันนี้มาเจอกับเกอเก่า ก็คือเจ้ายอด ET ปตททองทวีหรือเพชรสมนึกพิกัด130 ตอน เพชรดำนี่พื้นเพนะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นเด็กลำไบมาศบุรีรัมย์ ส่วนยอด ET นี่ก็มาจาก101เป็นมวยขวานะครับรูปร่างไอ้ยอด ET จะได้ลอยนิดนึงอยู่ในทีมงานของเสียตี นะครับก่อนหน้าที่จะมาอยู่กับเสียตีก็ซ้อมอยู่ที่บ้านไอ้นี่หัวจิตหัวใจไม่เท่าไหร่ นะครับต่อยอยู่กับเสียเนาช่องทูอ่ะวิรัตวชิระรัตนวงศ์อ่ะของเสียเนาอ่ะ แล้วตอนหลังจากพัดจับหูก็มาต่อยกับช่อง7ต่อยจากคุณชุนพีรพงศ์ธีระเดชพงศ์ นะครับเพชรดำนี่เคยชนะมาแล้วก็ชนะสบายด้วยขณะวันนั้นอันสามโดนทัดซ้ายเข้าไปทีทำท่าจะแย่ แต่ชันกันไปชันกันมาหัวจิตหัวใจใจพี่กับใจน้อง แล้วก็ท่าทรหดยอดอีทีไม่เท่าไหร่แล้วก็โดยเฉพาะช่วงหลังมานี่ไม่ค่อยดีแต่หนล่าสุดนะมาไอ้วายุน้อยมันมาโดนไล่ อาจจะล้มหรือไม่ล้มอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าต่อยไม่ค่อยสวยต่อยไม่ค่อยสวย กรรมการเขาก็ไล่ลงไป นะครับเพราะฉะนั้นไล่ลงไปเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะครับเพราะคนมวยมันโกรธง่ายหายเร็วอภัยทานศูนย์เดี๋ยวก็ลืมไปแล้ววันนี้ลืมไปหมดแล้ว นะครับแต่เรานักออกทัศนวิจารณ์มวยเราจะลืมไม่ได้ เพราะถ้าลืมก็ถือว่าตกข่าว นะครับ เพชรดำนี่กล้าเตะกล้าต่อยนะครับเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดยัดตีนอกก็มีในก็มีแล้วก็มีไล่แขนแล้วก็มีหมัดขวาแรง นะครับส่วนยอดอีทีนี่มีแต่เข่า นะครับมีตีนหน้าปั้มรัดมัดตีแล้วเอาขวาคล้องศอกทัดซ้ายปั้มยัด มาแต่หัวใจเนี่ยสิแต่รูปร่างในยอดอีทีได้เปรียบ นะครับแต่เพชรดำนี่ก็อยู่ในทีมงานของเครือผู้จัดสองกล้องมองเกมอยู่ในทีมงานของแป๊ะมีนบุรี นะครับแป๊ะมีนบุรีแล้วก็มีเอกปัตตานี นะครับแล้วก็มีใครอีกล่ะโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยรัฐบางคายุ่งแปดริ้วโมดลาดพร้าวอุทัยธานีแป๊ะมีนบุรีนำทีมไป อยู่ในทีมงานของป๋าชาลีเพชรศิริยิม นะครับวันนี้จะมาเอาแทน จะมาแก้แทนน้องร่วมอุทธรนะครับคือวายุน้อยหลังจากโดนไล่ไปเพราะวายุน้อยต่อยกับนี่2-3 ทีแล้ว นะครับวันนี้เพชรดำเคยชนะมาด้วยหัวจิตหัวใจมันข่มกัน นะครับการฟิตซ้อมก็ถือว่าประมาณเดือนกว่านี่ก็ได้เปรียบนะครับเพชรดำนะครับ ชอบมากเพชรดำ มวยวันนี้ที่ผมชอบมากๆนะผมชอบไปเจ้าหงพลันชัย ไก่เจ้าเพชรดำนะครับอ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับ ลืมอะไรก็ลืมได้นะครับแต่อย่าลืมทีมงานชาญราชเทวีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องปรึกษาหารือก็ 0860160098 นะครับวันนี้ก็ขอให้ท่านนะครับ กับครอบครัวของท่านรวมทั้งเพื่อนสนิทมิตรสหายของท่านมีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะครับจากลาไปเลยครับสวัสดีครับ